ใต้ก็เข้าถ้ำบ่อย ไปหาเหล็กไหลครับหลวงพ่อ ผมก็สายมูอยู่ฮะสายมูเป็น พวกไม่มีเหตุผลเหมือนกัน ผมเข้าถ้ำนี่ก่อนสวดมนต์นี่ ขอเหล็กไหลผมบอกว่าปู่ ทวยเทพเทวดาที่อยู่บนในถ้ำเนี่ยนะ ยังไงก็ขอเหล็กไหลหน่อยเถอะ ลูกน้องผมพันกว่าคนนี่มันเจ็บทุกวัน ถ้าปู่ไม่ให้เหล็กไหลผมเนี่ย ถ้าทหาร ไม่สามารถคุ้มครองพื้นที่ได้เนี่ย ปู่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน พูดเสร็จก็เหล็กไหลหล่นใส่หัวเลย เลือดซิบๆเลย วันนั้นได้มาประมาณ500ชิ้น ชิ้นเล็กๆเป็นคล้ายๆหนำเลียบนะเขาเรียกวชิรธาตุมั้งครับผมไม่รู้ ลงใส่ผ้าขาวผมก็บอกเอาแบบกันปืนกันระเบิดมีข้อจำกัดอีก ขอของฟรีจากเทวดาก็ยังมีข้อจำกัดอีก แบบไม่กันเลยไม่เอาเอาแบบเพราะว่ามันมีแต่ปืนกับระเบิด เทวดาในถ้ำมันคงจะหนักใจเหมือนกันไอ้นี่มันขออะไรของมัน